ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดประตูสู่มหาวิทยาลัยนะครับกับช่วงห้องเรียน on air นะครับวันนี้เรามาเรียนในวิชาชีววิทยากันต่อนะครับแล้วก็เราจะอยู่ในเรื่องของระบบหมุนเวียนเลือดกันต่อนะฮะเมื่อตอนที่แล้วเนี่ยเราเกริ่นกันไปแล้วเรารู้จักกันไปแล้วว่าเอ้ยระบบหมุนเวียนเลือดเนี่ยจริงๆแล้วมันก็มีอยู่สองระบบหลักๆเนาะก็คือระบบหมุนเวียนเลือดแบบเปิดกับระบบหมุนเวียนเลือดแบบ ปิดซึ่งแบบปิดเนี่ยในสัตว์มีกระดูกสันหลังเราก็บอกว่าเราแบ่งย่อยออกได้เป็นสองประเภทก็คือเป็นระบบหมุนเวียนเลือดแบบปิดที่เป็นวงจรเดียวก็คือเป็น single circulation กับอีกแบบหนึ่งก็คือเป็นระบบหมุนเวียนเลือดแบบปิดที่เป็นวงจรคู่หรือเป็น double circulation เกิดขึ้นถูกไหมฮะอันนั้นก็คือสิ่งที่เราคุยกันไปละนะครับทีนี้ในวันนี้เราจะมาลง detail กันนิดนึงว่าเอ้ยไอ้เจ้าระบบหมุนเวียนเลือดแบบปิดที่เป็นวงจรเดียวหรือเป็นวงจรคู่เนี่ยมันมีลักษณะแตกต่างกันอย่างไรออกไปนะครับโอเคเพราะฉะนั้นเรามาเริ่มกันเลยละกันนะครับโอเค อ่ะเรามาลงรายละเอียดกันนิดหนึ่งนะฮะนี่เป็นภาพรวมอันนี้ทวนนิดหนึ่งนะฮะถ้าเป็น single circuit circulation หรือที่เขาเรียกกันย่อๆว่า single circulation ก็คือ ในหนึ่งรอบของการไหลเวียนเลือดเด็กๆจะผ่านหัวใจเพียงแค่ หนึ่งครั้ง แต่ถ้าเป็นแบบ double circuit หรือ double circulation นะครับหนึ่งรอบของการหมุนเวียนเลือดเนี่ยเราจะมีเลือดผ่านหัวใจทั้งหมดสองครั้งเกิดขึ้นนะครับตรงนี้คือส่วนที่มันเป็น animal circulation ที่มันเกิดขึ้นนะครับทีนี้เดี๋ยวเราจะมาลงรายละเอียดกันก็คือเดี๋ยวเราจะพูดถึงในปลา amphibian reptile นก mammal แล้วก็จะไปลงรายละเอียดในของมนุษย์อีกทีหนึ่งนะครับจะได้เข้าใจภาพรวมของทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นนะครับโอเคเพราะฉะนั้นเรามาเริ่มที่ในกลุ่มที่หนึ่งกันนะครับในกลุ่มที่หนึ่งที่เราจะพูดถึงกันก็คือในกลุ่มที่เป็นปลา นะครับปลาเนี่ยระบบหมุนเวียนเลือดของเราก็จะเป็นลักษณะที่มันเป็นเหมือนกับ single circulation เนาะเป็น vertebrate กลุ่มที่มันมี single circulation เกิดขึ้นนะครับ มีระบบหมุนเวียนเลือดเป็นแบบปิดอันนี้ไม่ต้องพูดถึงเนาะเป็นมี single circulation นะครับ เขียนย่อๆก็คือเลือดไหลผ่านหัวใจหนึ่งครั้งต่อรอบนะฮะ ต่อรอบของการไหลเวียนนะครับ อ่ะ เพียงถ้าเรามาดูนะครับเราจะมาลองดูคร่าวๆกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะฮะหลักการมันก็ง่ายๆเลยเด็กๆก็คือสมมุติเราบอกว่าโอเคถ้าอย่างนั้นแปลว่า สมมติว่าพี่ว่าตรงนี้ว่าเป็นหัวใจปลานะครับสมมติผมบอกว่าตรงนี้คือหัวใจปลา ปึ๊บ หัวใจปลาเนี่ยมันก็จะมีอยู่แค่สองห้องนะครับหัวใจปลาเนี่ยง่ายมีอยู่สองห้องนะครับก็จะมีห้อง A ห้องหนึ่งห้อง V ห้องหนึ่งนะครับ โอเคไหมอ่ะอันนี้เดี๋ยวเราค่อยมาโน้ตละกันพอดีผมลืมใส่โอเค anyway ครับสมมติว่าเด็กๆมีเลือดจากส่วนต่างๆของร่างกายมานะครับสมมติว่าตรงนี้เป็นเป็น body เนาะ เป็นเลือดจากส่วนต่างๆของร่างกายมานะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นเลยก็คือเจ้าเลือดของเด็กๆเนี่ย จากส่วนต่างๆของร่างกายมาก็จะเข้ามาสู่หัวใจถูกไหมฮะ แบบนี้ถูกไหมครับเลือดจากส่วนของร่างกายเนี่ยก็จะเข้ามาที่หัวใจถูกไหมครับหัวใจเราก็จะมีอยู่แค่สองห้องก็คือหัวใจห้องบนหนึ่งห้องล่างหนึ่งเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่า atrium A กับ V คืออะไรนะครับ atrium ก็คือห้องบน V ก็คือเป็น ventricle เดี๋ยวเขียนให้นะครับเพียงให้เด็กนึกภาพก่อน สมมติว่าเลือดจากส่วนต่างๆของร่างกายปลาเนี่ยมันก็ควรจะเป็นเลือดที่มีออกซิเจนสูงหรือต่ำครับ มันก็ควรจะเป็นเลือดที่มีออกซิเจนต่ำถูกไหมฮะใช่ปะ มันก็จะเป็นเลือดที่มีออกซิเจนต่ำนะครับไหลเข้ามาในหัวใจปลานะฮะตรงนี้คือหัวใจปลานะครับ หัวใจปลานะฮะจึงใช่ไหมครับหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นครับอ้าวหัวใจมันก็ส่งเลือดต่อไปถูกไหมครับส่งเลือดต่อไปที่ไหนครับ มันก็ต้องส่งไปฟอกถูกไหมฮะถามว่าใครเป็นที่ฟอกของของอันนี้ครับ ปกติปลาก็ฟอกเลือดที่ที่เหงือกถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นเลยก็คือเด็กก็จะส่งเลือดที่มีออกซิเจนต่ำเนี่ย ไปฟอกที่เหงือก ถูกไหมครับ จากเหงือกเด็กๆไม่กลับสู่หัวใจแล้วถูกไหมเพราะเด็กๆเป็น single circulation เด็กๆก็จะได้เป็นเลือดที่มีออกซิเจนสูง ออกมา เอ๊ะทำไมไม่ตรงล่ะ โอเค โอเค เด็กก็ได้เป็นเลือดที่มีออกซิเจนสูงเข้ามานะครับภาษาอังกฤษเขามีคำเรียกอยู่เนาะถ้าเป็นเลือดที่มีออกซิเจนสูงเขาจะเรียกว่ามันเป็น oxygenated blood แต่ถ้าเป็นเลือดที่มีออกซิเจนต่ำก็จะเป็น deoxygenated blood โอเค เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือเป็นลักษณะการไหลเวียนของปลาแต่เดี๋ยวจะเห็นว่ามันเป็น single circulation ก็คือเลือดเข้ามาจากส่วนต่างๆของร่างกายเข้าไปที่หัวใจหัวใจส่งไปฟอกเลือดที่เหงือกจากเหงือกก็คือส่งกลับเข้ามาที่ร่างกายถูกไหมฮะแล้วก็จบละถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเด็กๆลองดูข้อสังเกตตรงนี้นะฮะข้อสังเกตที่ผมจะอยากบอกเด็กๆเลยก็คือเพราะฉะนั้นตรงนี้เด็กๆก็จะเห็นแล้วว่าหัวใจปลา มีสองห้อง ถูกไหมครับก็คือห้องบนหนึ่ง ห้องบนเนี่ยเขาเรียกมันว่า atrium นะครับแล้วก็ห้องล่างหนึ่ง นะครับห้องบนหนึ่งห้องห้องล่างหนึ่งห้อง ข้อสังเกตอีกอันหนึ่งที่ผมอยากให้เด็กๆได้เลยก็คือเด็กๆสังเกตไหมครับ ว่าเลือดที่ไหลผ่านหัวใจปลา เป็นเลือดที่มีปริมาณ ออกซิเจนต่ำเสมอนะครับเพียงข้อสังเกตอีกอันหนึ่งเลยก็คือเลือดที่ไหลผ่านหัวใจปลา จะเป็นเลือดที่มีออกซิเจนต่ำ เสมอครับ หรือพูดได้ง่ายว่าจะมีเฉพาะ deoxygenated blood ที่มันเข้าไปในเลือดปลาในหัวใจปลาครับ อย่างอย่างมนุษย์นึกภาพออกมามนุษย์เนี่ยเรามีเลือดที่เป็นมาจากส่วนต่างของร่างกาย แต่ขณะเดียวกันซีกซ้ายเราก็จะรับเลือดที่มาจากส่วนที่มันฟอกเลือดไปแล้วถูกปะครับจากปอดกลับเข้ามาเพราะฉะนั้นแต่ของปลานี่ไม่ใช่ของปลาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหัวใจห้องบนหรือห้องล่างเด็กรับเลือดที่มีออกซิเจนต่ำเท่านั้นนะครับอันนี้คือในกลุ่มที่หนึ่งนะครับ โอเค กลุ่มที่สองครับ ก็คือ amphibian นะครับ amphibian เอ๊ะผมสะกดผิด amphibian นะครับ amphibian เนี่ยเป็นกลุ่มแรกที่เราเรียนกันที่มันเป็น double circulation ขึ้นมานะครับ มี double circulation นะครับซึ่งอ่ะเดี๋ยวเราทวนนิยามอีกสักรอบหนึ่งละกันนะครับ double circulation ของเราก็คือเลือดไหลผ่านหัวใจหนึ่งครั้งต่อรอบของการไหลเวียน เอ้ยสองครั้งครับขอโทษขอโทษสองครั้งนะ ถูกไหมฮะก็คือเลือดจะไหลผ่านหัวใจสองครั้งต่อรอบของการไหลเวียนเพราะฉะนั้นถ้าเรามาตั้งต้นกันดีกว่านะครับพี่ตั้งผมตั้งต้นกันที่ body ละกัน หัวใจสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำเมื่อกี้ลืมพูดครับ เรามีลักษณะเป็นไงนะหัวใจพวกนี้ มีสามห้องนะครับหัวใจของพวกนี้จะมีสามห้องนะฮะหัวใจ amphibian มีสามห้องนะครับ ก็คือเป็นห้องบนสอง ห้องล่างคูณหนึ่งนะครับห้องบนก็คือ atrium เนาะห้องล่างก็คือ ventricle นะครับอ่ะระบบมันก็ง่ายๆครับอ่ะเดี๋ยวพี่พี่ผมวาดหัวใจก่อนละกันนะฮะปึ้ง โอเค ผมวาดอันใหญ่ๆแล้วกัน โอเค นะครับ อ่ะเรามาร่องมาค่อยๆดูกันนะครับต่อไปนี้ผมจะเพิ่มรายละเอียดขึ้นมาละเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเด็กๆน่าจะพอเห็นภาพเราว่าโอเคเรามีหัวใจสองห้องก็จะมีห้องบนขวากับห้องบนซ้ายเนาะใช่ไหมหัวใจสองห้องตรงนี้ก็จะมีห้องบนห้องบนขวากับห้องบนซ้ายเนาะก็คือผมขอใช้คำว่า อาร์ เอ กับ แอล เอ นะครับ อาร์ เอ ก็คือ right atrium ก็คือห้องบนขวาใช่ไหม ห้องล่างคือ แอล เอ ก็คือเป็น left atrium ก็คือห้องบนซ้ายนะครับ อันนี้ก็คือบนขวานะครับ ทีนี้ระบบของเราเป็นยังไงนะครับ ระบบของเราก็เหมือนเดิมครับ เราตั้งต้นจากการที่ส่วนต่างๆของร่างกายเราเนี่ยส่งเลือดที่มันมีออกซิเจนต่ำมา เพราะว่ามันถูกเอาไปใช้ในเซลล์ใช่ไหมเด็กๆก็ส่งเข้าไปครับ ตึ้ง ถูกไหมครับเด็กๆก็ส่งเลือดที่มีออกซิเจนต่ำเข้ามา อันนี้ขออนุญาตใช้เป็นภาษาอังกฤษเนาะ เป็น deoxy นะ deoxygenated blood นะฮะ ก็คือเลือดที่มีออกซิเจนต่ำนะครับเด็กๆก็ส่งเข้ามาที่หัวใจห้องบนขวาครับ ตรงนี้คือ อาร์ เอ ครับ ตรงนี้คือ แอล เอ ครับ แอล เอ คือ Los Angeles ใช่ไหมนี่เป็น V นะครับ เป็น ventricle นะฮะ เพราะฉะนั้นเด็กก็จะเห็นว่าเด็กก็เอาเลือดเนี่ยเข้ามาที่หัวใจห้องบนขวา จากหัวใจห้องบนขวาปั๊บเด็กก็จะส่งไปที่ ventricle แต่ด้วยความที่ ventricle เนี่ยเขาไม่ได้แยก เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นเลยก็คือเลือดจาก ventricle ก็จะออกมา และเด็กๆก็เอาเลือดจาก ventricle เนี่ยครับส่งไปฟอกเลือด ทีนี้กรณีของเจ้าพวก amphibian อย่างพวกกบอย่างเงี้ยครับ การแลกเปลี่ยนแก๊สเขาไม่ได้เกิดขึ้นที่เหงือกอย่างเดียว แล้วก็ไม่ได้เกิดขึ้นที่ปอดด้วยนะครับ พวกนี้มันจะเกิดเป็นทั้งปอดแล้วก็ผิวหนังถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเด็กๆก็จะถูกส่งไปฟอกที่ lung แล้วก็ skin นะครับ ถูกไหมเด็กๆรู้ว่าพวก amphibian มันแลกเปลี่ยนแก๊สผ่านทางผิวหนังได้นะครับ บางคนเขาเรียกตัวนี้ว่ามันเป็น pulmocutaneous circuit ก็ได้ครับ เป็น circuit ที่ทำหน้าที่ในการแลกเปลี่ยนแก๊สนะครับเขาก็จะเรียกมันว่าเป็น pulmocutaneous circuit นะครับ พอเด็กๆฟอกเลือดเสร็จปุ๊บเด็กๆก็จะได้เป็นเลือดที่มีออกซิเจนสูงละถูกไหมฮะเด็กๆก็จะได้เป็นเลือดที่มีออกซิเจนสูงปั๊บ เลือดที่มีออกซิเจนสูงก็จะ <laughs> ก็จะเลยครับ ก็จะเขียนเข้ามาอ่าโอเค อ่ะ ตึงเลือดที่มีออกซิเจนสูงปั๊บก็จะเข้ามาที่ left atrium ถูกไหมครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเลือดที่มีออกซิเจนสูง ขออนุญาตใช้คำว่า oxy blood นะครับ ก็กลับเข้ามาที่ แอล เอ ถูกไหมครับ จาก แอล เอ เนี่ยก็ต้องส่งไปที่ห้องล่างอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้เด็กๆจะเห็นปัญหาที่มันเกิดขึ้นแล้วครับ เด็กๆสังเกตปัญหาที่มันเกิดขึ้นไหมครับ ด้วยความที่มันเป็นแบบเนี้ยเด็กๆจะเห็นว่าห้องล่างเนี่ย เลือดมันจะปะปนกัน ระหว่างเลือดที่มีออกซิเจนสูงกับเลือดที่มีออกซิเจน ต่ำถูกไหมครับ เด็กๆจะมีการปะปนกันของเลือดที่มีออกซิเจนสูงกับเลือดที่มีออกซิเจนต่ำนะครับ แต่ว่า anyway ก็คือมันปะปนกันก็จริง แต่ว่ามันก็เป็นคนละจังหวะกันแหละ โอกาสจะปนกันมันก็มี แต่ว่ามันก็ไม่ได้ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้นนะครับ แต่ว่ามันเป็นข้อจำกัดจริงๆ เพราะว่าเด็กๆจะเห็นว่าจาก oxygenated blood เนี่ยก็จะเข้ามาที่ห้องบนซ้าย ส่งไป ventricle แล้วก็จาก ventricle เนี่ยก็ส่งกลับไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายนะครับ เพียงข้อจำกัดของระบบนี้เลยก็คือ มันอาจจะมีการปะปนกันของเลือดนะครับ Deoxy กับ oxy blood นะครับ ตรงนี้คือปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะฮะ ตรงนี้ก็เป็น amphibian เพราะฉะนั้น amphibian ก็จะมีลักษณะหัวใจที่มันเป็น แค่สามห้อง ทีนี้ถ้าเป็น reptile reptile มันเริ่มมีการพัฒนาขึ้นมานิดนึงครับ คือเราจะพูดว่า reptile เนี่ยมีหัวใจสี่ห้องไม่สมบูรณ์ คือเป็นสี่ห้องแล้วนะ แต่ว่ามันดันเป็น incomplete คือแทนที่มันจะกั้นโดยสมบูรณ์มันมันก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นกลุ่มที่สามที่เราจะพูดถึงกันก็คือจะเป็นกลุ่มของพวก reptile ผมขออนุญาตไปต่อนะครับ อันนี้ทันไหมเอ่ย ทันเนาะ เพราะฉะนั้น reptile เนี่ย อ่ะโอเค เป็น double circulation นะครับ reptile เป็น double circulation นะครับ มีหัวใจ สี่ห้องไม่สมบูรณ์ครับ ไม่ได้ใช้ iPad นานลายมือไม่สวย โอเค มีหัวใจสี่ห้องไม่สมบูรณ์นะครับ ยกเว้นในกลุ่มของ Crocodilian reptile ก็คือพวก crocodile ครับ พวกจระเข้จะมีสี่ห้องสมบูรณ์นะครับ ยกเว้น Crocodilian reptile ครับ มีหัวใจสี่ห้องสมบูรณ์ นะครับ ที่เหลือก็จะคล้ายๆกันกับเจ้าตัว amphibian นะครับ ขอวาดไปเร็วๆแล้วกันนะครับเพราะลักษณะของมันก็คืออ่าเด็กๆบอกว่ามีหัวใจสี่ห้องไม่สมบูรณ์เพราะฉะนั้นเด็กก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ หัวใจปึ้ง นี่ก็คือห้องบน ห้องล่างเนี่ยมันเหมือนมีผนังขึ้นมาครับ แต่ผนังมันกั้นไม่หมดครับ ข้างล่างเนี่ยมัน incomplete septum เพราะฉะนั้นลักษณะตรงนี้ก็คือจะเป็นลักษณะที่มันเกิดขึ้นนะครับ เเหมือนเดิมเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนต่างๆ เป็นส่วนต่างๆของร่างกาย reptile เราแลกเปลี่ยนแก๊สผ่านทางปอดถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นก็ตรงไปตรงมาไม่มีผิวหนังเนาะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็น body ตรงนี้ก็เป็น skin นะครับ หัวใจเราก็จะเลยมีสี่ห้องละ ก็คือจะมีห้องบนขวา อาร์ เอ ห้องล่างขวา อาร์ วี อาร์ วี ก็คือมาจากคำว่า right ventricle เนาะ บนซ้ายก็คือ แอล เอ แอล วี ก็คือ left ventricle โอเค ระบบก็มาเลยครับ เลือดที่มีออกซิเจนต่ำจากส่วนต่างๆของร่างกาย ถูกไหมครับ เลือดที่มีออกซิเจนต่ำจากส่วนต่างๆของร่างกายนะครับ ก็ส่งเข้ามาที่หัวใจห้องบนขวาถูกไหมฮะ เด็กๆก็เอาเลือดส่งเข้ามาที่หัวใจห้องบนขวา จากห้องบนขวาเด็กๆก็ส่งไปล่างขวา โอเค มันมี interventricular septum ถึงแม้มันจะยังมีการปะปนกันของเลือด แต่ก็ไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นนะครับ จากนั้นเด็กก็ส่งจากห้องล่างขวานะฮะ ปื๊ดไปที่ skin เอ้ย ผมเขียน skin เหรอเนี่ย sorry ไม่ใช่ skin จ้า ปอดครับ ปอด ปอด ผมเบลอในสมองมัวแต่คิดเรื่องเรื่องผิวหนังอยู่ เป็นเป็นปอดนะ ขอโทษ ขอโทษครับ ตรงนี้เป็น pulmonary circuit เนาะ I'm sorry นะ นะครับพอไปถึงปอดเสร็จปั๊บปอดก็ฟอกเลือดเสร็จใช่ไหมฮะตรงนี้เป็น deoxygenated blood เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นเลือดที่มีออกซิเจนสูงจากปอดก็จะออกมาครับ เข้าหัวใจห้องบนซ้าย นะครับจากบนซ้ายเนี่ยก็ส่งลงมาห้อง ล่างซ้ายครับ และจากล่างซ้ายเนี่ยครับก็ส่งกลับไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายใหม่ โอเคไหมฮะเพราะฉะนั้นระบบมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็น oxy blood ครับเลือดที่มีออกซิเจนสูงนะครับ แค่นั้นเอง นะครับ โอเคไหม ถ้าเป็นพวกนกหรือ mammal ครับมันก็แค่ complete structure ถึงนึกออกปะมันก็จะแค่ complete ตรงนี้ไปก็จบละถูกไหมครับใช่ปะ ก็คือแค่ลากผนังเส้นให้มันตึ๊บ ตึ๊บคือมันเต็มอ่ะก็โอเคละนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนที่เป็นพวกนก birds นะครับหรือ avian นะฮะ แล้วก็ mammal นะครับ ระบบของเราก็จะเหมือนกับอันบนทุกประการนะครับ ยกเว้นแค่ว่าเด็กๆมีหัวใจสี่ห้องโดย โดยสมบูรณ์ละนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็กำลังจะโกงเด็กๆ ด้วยการ ทำแบบนี้ครับ ตึ้ง อ่ะอุ้ยเหมือนเดิมเลยเก่งจัง ก็คือเหมือนเดิมทุกประการครับ เพียงแต่ว่ามันเปลี่ยนแค่จากที่มันเคยเป็นสี่ห้องไม่สมบูรณ์นะครับเด็กๆกลายเป็นสี่ห้องสมบูรณ์ เสร็จแล้วเห็นไหมง่ายโกงนะครับเพราะฉะนั้นพวกนี้เป็น double circulation นะครับ แล้วก็เด็กๆมีหัวใจสี่ห้องสมบูรณ์ เรียบร้อย โกงเสร็จแล้วเห็นไหมฮะก็ง่ายๆตรงไปตรงมาไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยนะครับโอเคไหมเพราะฉะนั้นประสิทธิภาพในการแลกลำเลียงการลำเลียงสารของพวกนกหรือ mammal เนี่ยมันก็จะสูงกว่าเพราะว่าเด็กเอาเลือดอะครับที่มันมีออกซิเจนสูงทั้งหลายแหล่เนี่ย เข้ามาแล้วมันไม่มีการปนกันของหลอดเลือดแล้วเออของเลือดแล้วถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นพวกนี้เนี่ยมันจะไม่มีการปนกันของเลือดละถูกไหมฮะ ถูกไหมครับ เพราะว่าผนังกั้นห้องล่างเนี่ยหรือเขาเรียก interventricular septum เนี่ยมันสมบูรณ์อ่ะผมเขียนให้ก็ได้ ผนังกั้นห้องล่างตรงนี้นะฮะเขาเรียกว่า interventricular septum ครับ inter แปลว่าระหว่างครับ พอมันเป็นพวก mammal กับอันเนี้ยนะครับ interventricular septum มันแยกจากกันโดยสมบูรณ์มันสมบูรณ์ครับ แยกหัวใจห้องล่าง โดยสมบูรณ์ นะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของระบบหมุนเวียนเลือดของพวก birds กับ mammal จริงๆเขาเชื่อว่าวิวัฒนาการมันแยกกันนะ คือต่างคนต่างวิวัฒนาการแต่สุดท้ายออกมาเป็นลักษณะแบบเดียวกันนะครับ โอเค ทีนี้เราเข้าใจลักษณะของ mammal ละทีนี้เรามาลงในรายละเอียดของมนุษย์กันนะครับ อันนี้ขอลงรายละเอียดของมนุษย์เลย เพราะว่าเดี๋ยวตอนหน้าเราจะได้เรียนการผ่าตัดหัวใจเด็กจะได้เข้าใจฟังก์ชันของหัวใจว่า อ๋อ หลอดเลือดนี้มันไปทางนี้ทางนี้นะลิ้นหัวใจมันอยู่ตรงนี้นะนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นอันนี้ผมไปต่อนะฮะ เดี๋ยวเวลานิดหนึ่งขออนุญาตไป อันนี้เป็นภาพรวมสรุปนะครับที่มันเกิดขึ้นนะฮะ โอเค เรามาเริ่มของในมนุษย์กันเลยนะครับ ในมนุษย์เนี่ยก็จะคล้ายๆกันโดยระบบก็คือเด็กก็จะต้องส่งเลือดจากส่วนต่างๆของร่างกายเข้ามา ถูกไหมครับ เด็กก็จะต้องเข้าห้องบนขวาถูกไหมซึ่งในของมนุษย์เองเนี่ยจากจาก body อะครับ เวลามันเข้ามาเนี่ย มันมีเส้นเลือดสองเส้นให้เอาเข้ามาครับ ก็คือเด็กอาจจะมาด้วยหลอดเลือดที่ชื่อว่า superior vena cava Superior เนี่ยก็คือรับเลือดจากส่วนหัวกับแขนนะครับ อันนี้คือรับเลือดจากหัวแล้วก็แขนเข้ามานะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็คือ inferior ครับ vena cava อันนี้ก็คือเด็กๆจะเอาเลือดจากลำตัวขานะครับเข้ามานะครับ พวกนี้จะเป็นเลือดที่มีออกซิเจนต่ำนะครับ แต่เด็กก็จะเอาไอ้เลือดที่มีออกซิเจนต่ำสองอันนี้ครับเข้ามาถูกไหมฮะ แล้วเด็กก็ส่งต่อไปที่หัวใจห้อง เหมือนเดิมก็คือเข้าห้องบนขวาถูกไหมครับ แต่เด็กก็จะส่งเข้าไปที่ right atrium ถูกไหมฮะ ถูกไหมอันนี้เหมือนเมื่อกี้เลย แต่เราลงรายละเอียดมากขึ้นก็คือโอเคจากส่วนต่างของร่างกายเรารู้ชื่อหลอดเลือดนิดนึงว่า ถ้าหลอดเลือดเด็กๆเอาเลือดออกซิเจนต่ำมาจากหัวจากแขน ก็จะชื่อว่า superior vena cava ถ้าเอามาจากลำตัวจากขาเราก็จะชื่อว่า inferior vena cava เข้าไป right atrium ส่งต่อไปที่ right ventricle จากบนขวาก็ส่งไปล่างขวา แต่ว่ามันมีลิ้นกั้นถูกไหมฮะ ลิ้นกั้นตรงนี้ชื่อ tricuspid valve จริงๆ เด็กๆ น่าจะเรียนอันนี้มาแล้วล่ะ เนาะใช่ไหม ตั้งแต่ตอนมต้นละ จาก tricuspid valve เด็กๆ ก็จะส่งไปยังห้องล่างขวา ก็คือ right ventricle ถูกไหมฮะ จากบนขวา ถูกไหมครับ แต่เด็กก็จะส่งผ่านลิ้นหัวใจอันหนึ่งที่ชื่อว่า tricuspid valve ส่งไปห้องล่างขวานะครับ จากนั้นเด็กก็จะส่งไปฟอกที่ปอดครับ แต่เวลาจะผ่านไปฟอกที่ปอดเนี่ย เด็กจะต้องผ่านลิ้นหัวใจอันหนึ่งครับ ที่ชื่อว่า pulmonary valve หรือ pulmonary Semilunar valve นะครับ แล้วก็ส่งเข้าไปที่หลอดเลือดที่ชื่อว่า pulmonary artery pulmonary pulmon มันแปลว่าปอดครับ แล้วก็ ส่งไปที่ปอด โอเค ทันไหม เลือดจากส่วนต่างๆของร่างกาย ไหลผ่าน superior vena cava inferior vena cava รวมเข้ามาห้องบนขวา ส่งผ่านลิ้นไตรคัสปิดไปยังห้องล่างขวา จากห้องล่างขวาส่งผ่านลิ้น pulmonary semilunar valve ส่งไปผ่าน pulmonary artery มันก็จะเป็น artery ก็เส้นหนาๆเนาะ ไปที่ปอด ปอดส่งเลือดกลับมาครับ ปอดก็จะส่งเลือดกลับมาทาง pulmonary vein ครับ เลือดเปลี่ยนผมเปลี่ยนสีแล้วนะ เพราะว่าเลือดตอนนี้มีออกซิเจนสูงละ ถูกไหมครับ เด็กๆก็ผ่านเข้ามาที่ pulmonary vein pulmonary vein ส่งไปไหนครับ ก็เข้ามาที่ห้องบนบนซ้ายถูกไหมฮะ ก็คือ left atrium ใช่ปะ อันนี้ก็คือห้องบนซ้ายถูกไหมครับ จากบนซ้ายเด็กๆก็ต้องส่งไปล่างซ้าย ผ่านลิ้นหัวใจไหม ผ่านลิ้นหัวใจอีกอันหนึ่งนะครับ ลิ้นหัวใจอันนี้เมื่อกี้เราชื่อไตรคัสปิดตอนกั้นระหว่างบนขวากับล่างขวา ตอนกั้นระหว่างบนซ้ายกับล่างซ้าย ล่างซ้ายเราชื่อว่า bicuspid valve ครับ หรือเขาเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า mitral valve ก็ได้ครับ มันจะมีสองแผ่น เดี๋ยวเด็กๆดูตอนวิดีโอผ่าหัวใจเด็กจะเห็นว่าถ้าเป็นไตรคัสปิดเด็กๆจะมีสามแผ่นประกบกัน มันถึงเรียกไตรคัสปิด ส่วนจากบนซ้ายไปล่างซ้ายเนี่ยเด็กๆจะมี ตัวที่เป็น มีสองกลีบ เพราะฉะนั้นเขาก็จะเรียกว่าเป็น bicuspid นะครับ จาก bicuspid เด็กๆก็จะส่งกลับไปที่ left ventricle ครับ Left ventricle ก็คือเป็นหัวใจห้องล่างซ้ายถูกไหมฮะ ล่างซ้ายเนี่ยฝั่งซ้ายเนี่ยมันจะต้องมีผนังหนาเพราะว่าเดี๋ยวเด็กต้องส่งไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย อยากบีบทีนึงแล้วส่งไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายได้ผนังจะหนาครับเพราะฉะนั้นผนังห้องล่างซ้ายเนี่ยจะมีความหนามากที่สุดนะครับ เดี๋ยวเด็กๆไปดูในวิดีโอผ่าหัวใจเด็กๆจะเห็นเลยครับว่าผนังมันหนามากถ้าเด็กๆได้มีโอกาสกดเด็กๆจะรู้ว่ามันแข็งกว่ากันเยอะนี่คือวิธีการแยกหัวใจซ้ายขวาเลยด้วยซ้ำนะครับ จาก left ventricle เด็กๆก็จะต้องส่งไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายถูกไหมฮะเด็กๆจะผ่านไปทางหลอดเลือดใหญ่ตัวหนึ่งที่ชื่อว่า aorta แต่ก่อนจะไปถึง aorta เด็กๆต้องผ่านลิ้นหัวใจอันหนึ่งครับ ที่ชื่อว่า aortic semilunar valve นะครับ หลังจากนั้นเด็กก็จะส่งไปที่หลอดเลือดใหญ่เลยครับก็คือ aorta แต่เด็กเห็นชัดอยู่แล้วล่ะเวลาเด็กผ่านดูโครงสร้างหัวใจนะครับจาก aorta ก็จะส่งกลับไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายก็จะส่งไปเลี้ยงที่ ส่วนต่างๆของร่างกายใหม่นะครับ นะฮะตอนนี้ก็เป็น body ปึ้ง เรียบร้อยนะครับอันนี้คือลักษณะระบบหมุนเวียนเลือดมีแค่นี้เองนะครับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมไฮไลท์นิดนึงส่วนที่มันเป็นชื่อหัวใจ right atrium right ventricle left atrium แล้วก็ left ventricle นะครับ เนาะถูกไหม แล้วก็มีลิ้นหัวใจใช่ไหม ลิ้นหัวใจก็จะเป็น tricuspid bicuspid ถูกไหมฮะ แล้วก็มี pulmonary semilunar valve กับ aortic semilunar valve นะครับเพราะฉะนั้นเด็กก็จะเห็นว่าอันนี้คือลักษณะของการไหลเวียนเลือดนะครับก็จะเป็นแบบ double circulation นะครับก็ body vena cava บนขวา tricuspid valve ล่างขวา pulmonary valve pulmonary artery ปอดถูกไหมครับไปฟอกที่ปอดเสร็จเอากลับมาที่หัวใจก็เข้ามา pulmonary vein left atrium bicuspid valve แล้วก็ left ventricle aortic valve แล้วก็ aorta แล้วก็กลับไปที่ส่วนต่างๆของร่างกายเพราะฉะนั้นนี่คือระบบหมุนเวียนเลือดของมนุษย์นะครับในตอนหน้าเด็กๆจะได้ดูโครงสร้างของหัวใจกันนะครับทั้งโครงสร้างหัวใจที่เป็นภายนอกแล้วก็โครงสร้างหัวใจภายในแล้วก็อาจจะมีผมก็จะมีการเอาน้ำใส่เข้าไปเพื่อให้เห็นว่าน้ำเนี่ยมันเข้าไปจากตรงนี้นะมันจะไปออกตรงไหนนะครับเพื่อพิสูจน์ลักษณะของการไหลเวียนเลือดผ่านหัวใจมนุษย์ตรงนี้นั่นเองนะครับแล้วหลังจากเราดูวิดีโอเสร็จปุ๊บเราจะมาสรุปกันอีกทีหนึ่งว่าโครงสร้างหัวใจของสัตว์เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับงั้นสำหรับตอนนี้เราก็เอาไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันตอนหน้านะครับตอนหน้าจะเป็นวิดีโอแลบเราไปดูกันว่ามันเป็นยังไงเนาะโอเคครับสำหรับตอนนี้เราเอาไว้เท่านี้ครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ